สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์นะคะคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนค่ะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะดาวพุธย้าย ครั้งนี้จะมาส่งเสริมท่านด้านการเงินเต็มๆท่านจะมีข่าวดีและมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินค่ะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดไหวพริบดีนะคะไอเดียดีปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบคำพูดคำจาก็ดูน่าเชื่อถือพูดอะไรออกไปใครเขาก็เชื่อช่วงระยะเวลานี้ท่านพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีมากดาวมาเพื่อหนุนนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันยังคงมีเรื่องราวที่ท่านจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพุธย้ายวันที่สิบเก้ากันยายนถึงวันที่หกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หลายเรื่องดาวจะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านหลายด้าน เรียกได้ว่าหลายเรื่องเลยก็ว่าได้ดวงกำลังดีอย่าอยู่นิ่งๆอย่ามัวแต่นั่งรอ บุญและวาสนานะคะอย่าอย่านั่งรอนอนรอวาสนาในช่วงระยะเวลานี้หากท่านอยากจะทำอะไรให้ท่านลงมือทำได้เลยค่ะเพราะว่าท่านจะทำสำเร็จและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support มีคนให้กำลังใจนะคะมีคนหนุนหลังดวงการเงินก็โดดเด่น ไม่น้อย โดดเด่นไม่แพ้การงานหากที่ผ่านมาท่านใดนะคะรายจ่ายค่อนข้างที่จะรั่วไหลนะคะเรียกได้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับการเงินมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองเงินเข้ามาดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะหากกำลังรอคอยข่าวด้านการเงินท่านก็จะได้รับข่าวในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหากสำหรับสำหรับท่านใดที่ ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นมีดวงได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ค่ะช่วงนี้บางท่านก็ได้เงินที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามท่านจะได้เงินจากส่วนนั้นๆนะคะบางท่านก็ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาบางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จค่ะได้รับการอนุมัติวงเงินกู้บ้านกู้อ่ากู้ซื้อบ้านซื้อรถผ่านนะคะฉะนั้นหากท่านใดที่ ตั้งใจที่จะทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะให้ท่านรีบดำเนินการรีบส่งรีบยื่นเอกสารได้เลยนะคะช่วงนี้ดวงการเงินนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยากได้เงินจากตรงไหนให้ท่านรีบลงมือทำค่ะอย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งอย่ามัวแต่รอจังหวะและโอกาสทำเลยท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเกี่ยวกับการเงินจะดีมากดีน้อยเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะคือพูดง่ายๆขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั่นแหละค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะสังเกตได้เลยก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้รายรับของท่านเข้ามามากขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ดาวพุธนั้นเดินคู่กับดาวอาทิตย์ค่ะเดินคู่กันไปดาวอาทิตย์ก็มาส่งเสริมท่านด้านการเงินอีกเช่นกันค่ะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่นิ่งๆนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเช่นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ช่วงนี้ท่านเด่นมากนะคะงานเด่นมาก หากค้าขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านในช่วงระยะเวลานี้พยายามกระตุ้นยอดขายนะคะหรือหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการขายเรื่อยๆเพราะท่านมีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ช่วงนี้นะคะชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะเก่งหลายด้าน หาเงินเก่งขยันด้วยมีความอดทนสูงไม่กลัวอุปสรรคและความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยไม่กลัวท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มบางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการลงทุนหรือว่านำเงินไปต่อยอดมีโชคลาภด้านการเงินค่ะแต่ว่าโชคลาภส่วนหนึ่งจะมาจากตัวท่านนะคะนั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอเพียงท่านทำให้เต็มที่ท่านมักจะประสบความสำเร็จทำสำเร็จนี่ก็คือโชคลาภบางส่วนของชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับท่านมีเรื่องคาดไม่ถึงเงินบางอย่างไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มานะคะไม่คิดว่าจะได้กลับได้หรือว่าเลิกหวังไปนานละแต่จู่ๆก็ได้เงินนั้นมาในช่วงระยะเวลานี้และสำหรับบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเมื่อใดก็ตามที่เงินกำลังจะขาดมือนะคะมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้งและโชคดีอีกด้านมีดวงได้เงินจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์แม้แต่หากท่านอึดอัดลำบากใจอยากจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรท่านก็มักจะทำสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันเอ่ยปากและประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะ ชาวราศีสิงห์ดวงดีในช่วงระยะเวลานี้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยและต้องใช้ความอดทนสูงเพราะงานของท่านเพิ่มขึ้นงานบางงานก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทำต้องแก้ไขกับปัญหาก่อนจึงจะสำเร็จด้วยและเป็นช่วงที่ท่านใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาคิดเยอะคิดหลายเรื่องในเวลาเดียวกันช่วงนี้ไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาถ้าท่านทำได้ให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ อยากจะหาอะไรทำเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านมองหาโอกาสท่านก็จะได้ทำ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ท่านมีดวงได้สิ่งของนะคะ บางท่านก็ได้สิ่งของมีค่ามีราคาแพงๆ มีดวงได้ทรัพย์สินมีค่าด้วยสำหรับบางท่าน เป็นช่วงที่คนเมตตานึกถึง มักจะซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก บางท่านจะเดินก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้ทำงานดีๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่าย ได้งานใหม่ ได้ทำงานดีๆที่ท่านอยากจะทำ งานเด่นเงินดี มีคนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน มีคนคอยช่วยเหลือ ฟังเรื่องราวดีๆไปแล้วทีนี้ก็อยากจะขอเตือนชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไป และอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าได้ประมาทศัตรูในที่ทำงาน ของท่าน หรืออย่าได้ประมาทคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเด็ดขาด ช่วงนี้มีคนจ้องจับผิด มีคนพยายามหาทางทำลายชื่อเสียง มีคนจ้องที่จะทำให้ท่านเสื่อมเสีย ระวังคนกลั่นแกล้ง และจ้องจับผิด ต่อมาท่านระวังการเซ็นเอกสารต่างๆ ไม่ว่าท่านจะเซ็นเอกสารอะไรก็ตามดูให้ดีๆ ให้ละเอียดรอบคอบเรื่องการเซ็นเอกสาร หรือ หากจะทำอะไรกับใคร ก็ต้องมีการทำเอกสารที่ชัดเจน ตกลงผลประโยชน์ให้ชัดเจนทุกครั้ง อย่าไว้ใจคนมากเรื่องผลประโยชน์ ระวังอารมณ์และคำพูดด้วย อย่าหัวร้อนคิดก่อนพูดทุกครั้งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทในสิ่งที่เตือนเด็ดขาดจะทำอะไรก็ตาม ให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆ อย่าใจอ่อนขี้สงสาร อย่าเชื่อใจคนอื่นมาก ช่วงนี้ให้ท่านนั้นนะคะ สงสารตัวเองก่อนนะ ถ้าท่านจะช่วยเหลือใครสักคน ก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีๆนะคะ และอย่าเข้าใกล้คนที่ชอบคิดลบให้อยู่ใกล้ชิดคนคิดบวกให้มากๆ ในช่วงระยะเวลานี้โดยภาพรวมท่านค่อนข้างที่จะดวงดี ทั้งการงานและการเงิน โดยเฉพาะด้านการเงินนี่บอกได้เลยว่าเด่นมากๆนะคะ เป็นช่วงที่ท่านนั้นบางท่านนี้มีดวงได้รับเงินจำนวนเยอะๆเลยละในช่วงระยะเวลานี้ แต่ยังไม่ถึงขั้นร่ำรวย นั่งกินนอนกินนะคะ เอ่อ เพียงแค่ว่าการเงินของท่านจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ